เจ็ดอาชีพเสริมพารวยสู้โควิด วันนี้ผมจะมาแบ่งปันอาชีพเสริมพารวยสู้โควิด ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด อาชีพ เจ็ด อาชีพเหล่านี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำผ่านออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Shopee Lazada TikTok ไอ จี YouTube นะครับ เนี่ยสามารถหารายได้จากช่องทางเหล่านี้ได้เลย หากใครไม่มีประสบการณ์หรือไม่เคยทำมาก่อนก็สามารถเริ่มต้นได้ ขอเพียงแค่เรียนรู้สักนิดหน่อย แล้วก็ไปลงมือทำรับรองว่าจะสามารถสร้างเงินหลักร้อยหลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่น เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวแบบง่ายๆกันได้เลย ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามกันครับสวัสดีครับ ผมป๊อปช่องของผมแนะนำการหาเงินออนไลน์ ผมจะอัปโหลดคลิปวิดีโอทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาหรือว่าสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด และหากเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าต้องการ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถกด แอดไลน์หรือว่าทักเข้าไปสอบถามที่แฟนเพจกันได้เลย โดยผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับผม อาชีพที่หนึ่งขายของออนไลน์ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันแล้วนะครับว่าตอนนี้รายได้หลักของหลายๆธุรกิจมาจากออนไลน์ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปที่หน้าร้านได้ โดยการขายออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถเลือกขายได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage กลุ่มกลุ่มของ Facebook นะครับ Marketplace ของ Facebook Shopee Lazada ขายใน Google ขายใน TikTok ขายใน ไอ จี ขายใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยครับคือช่องทางต่างๆที่เราสามารถเอาสินค้าไปขายได้ สินค้าของเราเหมาะกับแพลตฟอร์มไหนก็ไปขายในที่นั่น ซึ่งขายออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพที่มือใหม่สามารถเริ่มต้นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนแม้แต่เพียงบาทเดียวเลย จะทำแบบ dropship หรือว่าจะทำแบบตัวแทนจำหน่ายก็ได้ ตรงนี้สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้เลย โดยรายได้ของช่องทางนี้ก็จะอยู่ตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ไปจนถึงหลักล้านเลย ขึ้นอยู่กับความขยันและความตั้งใจของแต่ละคน ขายออนไลน์นะครับ ผมย้ำเลยว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้ ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ ลงมือเรียนรู้สักนิดนึงแล้วก็ไปลงมือทำเพื่อสร้างเงินกันได้เลยครับ อาชีพที่สอง เซลล์แอดมิน สืบเนื่องจากข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เมื่อเราขายออนไลน์ปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าเราขายมาสักระยะหนึ่งแล้วขายดีมีร้อยออเดอร์พันออเดอร์ต่อวัน แบบนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถตอบ inbox เองได้หมด ไม่สามารถแพ็คของเองได้หมด ไม่สามารถไปส่งของเองได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องจ้างคนเข้ามา อาจจะเป็นเซลล์แอดมินสำหรับปิดการขาย ตรงนี้แหละครับคือแหล่งที่เราสามารถไปสมัครงานกับคนที่เขาขายดีๆได้ ซึ่งเซลล์แอดมินเนี่ยก็จะมีรายได้อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกเงินเดือน ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ตกลงกันว่าเขาจะให้เท่าไหร่ ซึ่งรายได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ถ้าเราปิดการขายเก่ง คุยกับลูกค้าเก่ง เจาะแจ๊ะเก่ง ชวนเขาซื้อของได้เนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นร้อยละสามก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราขายได้ล้านหนึ่งเนี่ยก็ลองคิดดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยก็จะเป็นรายได้ของเรา ซึ่ง จากข้อมูลนะครับเซเว่นมินเก่งๆ รายได้เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับ สี่ห้าหมื่น บางที่ก็เป็นแสนเลย ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน อันนี้ก็ลองไปหาไปสมัครกันได้นะครับสำหรับแหล่งการสมัครงานก็จะมี fastwork dot co แล้วก็ตามกลุ่ม Facebook ที่รับหางานงานแอดมินนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่า หางานแอดมินเนี่ยแล้วมันจะมีกลุ่มขึ้นมา คุณก็ไปกดเข้า แล้วก็ ไปรอดูว่ามีใครเนี่ยเขารับสมัครแอดมินบ้างแอดมินเซลแอดมินนะครับสำหรับปิดการขายโดยเฉพาะเนี่ยเราก็ไปสมัครได้เลย อาชีพที่สามแอดมินเพจ ตรงนี้เนี่ยจะต่างกับเซลแอดมินตรงที่ว่าเราทำหน้าที่ในการดูแลเพจ อัพคอนเทนต์ภาพวิดีโอ คอนเทนต์ประจำวันอะไรพวกนี้ก็ลงอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เราก็คุยกับคนจ้างงานว่าที่ต้องการวันละกี่โพสต์ เดือนหนึ่งกี่โพสต์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็จะเป็นรายได้ในส่วนของแอดมินเพจซึ่งเราสามารถหางานได้จาก fastwork dot co แล้วก็ตามกลุ่มเช่นกันครับ อาชีพที่สี่รับงานตัดต่อวิดีโอ อย่างที่หลายๆคนรู้ดีนะครับว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยอยากทำออนไลน์มากขึ้น อยากเป็นยูทูบเบอร์อยากสร้างตัวตนเนี่ย ถ้าเรามีความสามารถในการตัดต่อวิดีโอ เราสามารถรับงานตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับแต่อยากทำเป็น สามารถหาเรียนรู้ได้ใน YouTube ช่องของผมก็มีนะครับ สอนตัดต่อด้วยมือถือ ตรงนี้เนี่ยถ้ามีมือถือดีๆสักหน่อยนึง สามารถ ทำคลิปขนาด Full เอช ดี ได้ก็สามารถรับงานได้เช่นกัน ไปเรียนรู้สักหน่อยนึง แล้วก็เอาความรู้ตรงนั้นอ่ะมาทำผลงานสร้างผลงานก่อน ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะรับงานฟรีก่อนสักสิบชิ้นยี่สิบชิ้น จากนั้นถ้าเราทำดีเขาก็จะจ้างงานเราเลย แต่ว่าถ้าเขาไม่จ้างเราก็ผลงานเนี้ยจะเป็นผลงานของเราเอาลงใน fastwork dot co หรือว่าตามกลุ่มให้ดูผลงาน และจะมีคนสนใจเข้ามาติดต่อเรา เมื่อเรามีผลงานที่น่าสนใจเนี่ยเขาก็จะติดต่อเรามา เราก็คุยงานกันให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งรายได้เนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ ถ้าผลงานเราดีจริง นี้เนี่ยก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ในส่วนของรับงานตัดต่อวิดีโอ อาชีพที่ห้าเขียนบทความ ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบเขียนเขียนเขียน มีความสามารถในการเขียนบทความนะครับ ซึ่งรายได้เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันจนถึงหลักหมื่นเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนโพสต์แบบไหน เขียนข้อความ เขียนบทความแบบไหนมันก็จะแตกต่างกันไป อ่ามันก็อาจจะเป็นบทความสำหรับให้ความรู้บทความขายหรือว่าเขียนสคริปต์ขายอะไรพวกนี้มันก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงาน ถ้าเรามีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วและมีประสบการณ์นาน ห้า ปี สิบ ปีแบบนี้เราก็สามารถทำเงินกับตรงนี้ได้เยอะนะครับ อาจจะเป็นหลัก สี่ห้าพัน ไปจนถึงหลักหมื่นเลยก็ได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเขียนบทความ ซึ่งถ้าให้ดีรับจ้างเขียนบทความจะได้เงินเร็วนะครับ สามารถไปสมัครตาม fastwork dot co หรือตามกลุ่มต่างๆก็ได้ หรือว่าถ้าเราอยากทำเป็นของตัวเองเราสามารถไปลงเขียนตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็รับเงินจากตรงนั้นได้เช่นกัน แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงในการตรวจสอบ ตัวเว็บไซต์เขาก็จะตรวจสอบนะครับ หรือว่าถ้าเป็นของคนไทยนะครับก็จะมี Blockdit เราสามารถไปสร้างช่อง เป็นของตัวเองแล้วก็ลงบทความอย่างสม่ำเสมอได้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีคนติดตามเยอะๆ มีคนมาดูเยอะๆ เราจะสามารถรับเงินจากตรงนี้ได้ อาชีพที่หกแต่งภาพขายนี่นะครับก็เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีความสามารถในการแต่งภาพอยู่แล้ว เพราะผู้คนลงมาเล่นออนไลน์เยอะขึ้น ทีนี้เนี่ยบางคนเขาก็แต่งภาพไม่เป็นอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถรับงานจ้างจากตรงนี้ได้ ก็จะทำปกเพจ ปก YouTube ทำภาพสินค้าทำภาพโปรโมทอะไรพวกเนี้ยเรารับงานได้หมดเลย ซึ่งรายได้ก็จะมีตั้งแต่หลัก หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานนะครับ ว่าทำเป็นเซตเป็นชุดใหญ่เนี่ยก็ สามสี่ พันอะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไป เราก็สามารถรับเงินจากตรงนี้ได้นะครับ ด้วยความสามารถของเราเองใช้เวลาใช้แรงแลกออกมานะครับเนี่ยจากปกติทำงานประจำได้เดือนละ หมื่นห้าพัน มารับงานตรงนี้อาจจะได้อีกวันละ หนึ่งพัน วันละห้าร้อย เดือนนึงเนี่ยก็ได้หลายหมื่นแล้วนะครับ อาชีพที่เจ็ด เป็น influencer หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า influencer เน็ตไอดอลซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่กำลังมาแรงเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำให้ไปทำ TikTok เลย เพราะว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มน้องใหม่ที่สามารถดังได้เร็วมากๆ ถ้าเราทำคอนเทนต์ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ TikTok เนี่ยถ้าเรามีผู้ติดตามหลักแสนขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถทำเงินได้นะครับ จริงๆหลักหมื่นก็ทำได้นะครับ แต่จะน้อยหน่อย แต่ว่าถ้ามีผู้ติดตามหลักแสนหลายแสนขึ้นไปเนี่ยแล้วก็สามารถเรียกเรทราคาได้นะครับ ก็จะมีคนมาจ้างงานเราให้รีวิวสินค้าหรือว่าบริการแล้วเราก็รับเงินจากตรงนี้ได้รายได้ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนอยากทำนะครับ แล้วก็กำลังลงมือทำกันอยู่สำหรับในส่วนของ influencer ใครอยากมีรายได้ influencer แล้วก็ดังไปในตัวด้วยก็แนะนำ TikTok เลยครับ และทั้งหมดนี้คือ เจ็ด อาชีพเสริมสู้โควิด รอบสองนะครับ ก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดู ใครถนัดแบบไหน บางคนอาจจะถนัดแต่งรูป บางคนถนัดวิดีโอ บางคนชอบขายชอบคุยกับลูกค้าแบบนี้เนี่ย ก็ไปเป็นแอดมิน ก็เลือกดูว่าตัวเองถนัดด้านไหน ลองเลือกสักอันนึงแล้วก็ทำเป็นแหล่งสร้างรายได้อีกช่องทางให้กับคุณ เพราะว่าถ้าอยู่ๆวันหนึ่งเกิดโดนไล่ออกมาเนี่ย เราก็มีอีกหนึ่งอาชีพรองรับ จริงไหมล่ะครับ หรือว่าถ้าเราทำจนอยู่ตัวมีรายได้เดือนละ สี่หมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน ห้าแสน เดือนละล้านหนึ่งนี่เนี่ย เราก็ออกจากงานประจำมาทำงานตรงนี้ได้ เราก็จะได้มีรายได้หลายๆทางนะครับ เอาไว้ป้องกันแบบผิดพลาดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าในชีวิตเราเนี่ยมันอะไรแน่นอนไม่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด และถ้าใครอยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์การขายสินค้าในช่องทางต่างๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วก็เอาไปทำเป็นคอนเทนต์ให้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ